บิ๊กตู่บินคุยไบเดนค่ะ อาเซียนมีอำนาจต่อรองสูง ขณะฮุนเซนโผล่กร้าวกัมพูชาต้องนั่งประธานร่วมกับสหรัฐ วันนี้ค่ะ 11 พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมคณะค่ะได้ออกเดินทางไปยังกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ ระหว่างวันที่ 12-13 พฤษภาคม 2565 ทั้งนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐครั้งที่ 2 เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 45 ปี ความสัมพันธ์อาเซียนสหรัฐ ในการกระชับความสัมพันธ์และหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันสำหรับการเดินทางของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ค่ะ ก็มีกำหนดการสำคัญนอกเหนือจากกำหนดการในกรอบการประชุมอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ โดยก็จะเป็นโอกาสให้ได้พบหารือกับผู้นำทางประธานาธิบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐ และผู้แทนระดับสูงอื่นๆ เพื่อผลักดันความร่วมมือการขับเคลื่อนการฟื้นฟู และการเติบโตอย่างยั่งยืนของภูมิภาค ในยุคหลังของโควิด -19 รวมทั้งก็จะได้ส่งเสริมการมีบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐในภูมิภาคนี้ รวมทั้งค่ะก็เป็นโอกาสได้พบกับภาคเอกชนสหรัฐ เพื่อย้ำความพร้อมของไทยในการเปลี่ยนผ่าน ไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจและเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ และย้ำความพร้อมของไทยในการเป็นห่วงโซ่อุปทาน ที่เข้มแข็งกับสหรัฐ และในการเป็นหุ้นส่วนกับภาคเอกชนสหรัฐ ตลอดจนเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนการเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมเอเปก 2022 ของไทยโดยในวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะ นายกรัฐมนตรีก็จะมีกำหนดการสำคัญ ได้แก่ผู้นำรัฐสภาสหรัฐ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้นำอาเซียน ผู้นำอาเซียนพบหารือกับผู้แทนนักธุรกิจสหรัฐ ณ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐ ขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐ จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้นำอาเซียนณทำเนียบขาวขณะที่ Facebook ของสมเด็จฮุนเซน Comedian Prime Minister ได้โพสต์ข้อความระบุถึงสมเด็จฮุนเซน ที่ได้เดินทางไปร่วมประชุมครั้งนี้ด้วยว่า วันที่ 10 พฤษภาคมนำตัวแทนอาวุโสชาวกัมพูชาเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐพิเศษที่วอชิงตัน ในฐานะประธานอาเซียน กัมพูชาจะต้องเป็นประธานร่วมในการประชุมสุดยอดพิเศษอาเซียนสหรัฐ และเพื่อเป็นการรำลึกถึงครบรอบ 3 ปี ของการร่วมสนทนาอาเซียนสหรัฐอยู่ในสหรัฐอเมริกา จะพบกับผู้นำที่สำคัญ และเพื่อนชาวเขมรรออเมริกันที่อาศัยอยู่ที่นั่นรออยู่ ฝากเพื่อนร่วมชาติดูแลสุขภาพกันต่อไปไม่ให้ผ่านโควิด -19 และขอให้ประชาชนชาวเขมรทั้งในและต่างประเทศ พบเจอแต่ความสุขความโชคดีทุกท่านขณะที่นายดันทิวัฒน์สามารถค่ะ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว ให้ข้อมูลถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า นาโต้ 2 การเดินทางไปอเมริกาของลุงตู่งวดนี้ มีเสียงคัดค้านไม่เห็นด้วยออกมามากมาย จากซีกส่วนของนักเคลื่อนไหวและสื่อมวลชน แต่มีคำถามในใจที่อยากถามออกมาดังๆ ไบเดนเชิญลุงตู่และผู้นำอาเซียนให้เดินทางไปเยือน ทำไมเราถึงจะไม่ไป ไทยมีความสัมพันธ์ทั้งทางการเมืองและการค้า มีผลประโยชน์ร่วมกับอเมริกา มูลค่าการค้าของไทยกับอเมริกา ไม่เอาอเมริกาสินค้าไทยจะไปขายใคร เราคงไม่เดินถอยหลังไปพึ่งตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไปเพียงตลาดเดียว เราต้องกระจายการตลาดของไทย ไม่ผูกพันกับประเทศหนึ่งประเทศใดจนต้องกลายเป็นพึ่งพิง ขาดเขาไม่ได้ อำนาจการต่อรองของประเทศจะหายไปหรือลดลง บทเรียนการเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศในอดีตสอนเราไว้เยอะบางประเทศมีแต่คำหวานๆ ไม่ทิ้งไทยแน่ แต่เอาเข้าจริงไม่เคยรักใครจริง นอกจากผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง การเมืองระหว่างประเทศ นโยบายระหว่างประเทศต้องไม่ตั้งอยู่บนความกลัว แต่กำหนดจากผลประโยชน์และความมั่นคงแห่งชาติ ทุกนโยบายเราจะได้อะไรและเสียอะไร ทุกนโยบายต้องมีการชั่งน้ำหนัก ผ่านการพิจารณาของสภา ความมั่นคงแห่งชาติ คณะรัฐมนตรีและสภาผู้แทนไทยคงต้องถ่วงดุลมหาอำนาจและไม่ถลำอยู่ในวงวนความขัดแย้ง สงครามในตะวันออกกลางและยูเครนได้สอนคนไทยไว้เยอะ สงครามทำลายทุกอย่าง ไทยจะไม่ฝักใฝ่ใคร เราจะไม่เลือกค่าย นาโต้2ไม่มีอยู่ในหัวข้อเจรจา แต่ถึงที่สุดหากอเมริกันจะเสนอ ไทยและอาเซียนก็แค่รับฟัง และกลับมาหารือกันในหมู่เพื่อนอาเซียน เสียงไม่ชักศึกเข้าบ้านคงดังไปถึงวอชิงตัน เสียงนี้จะทำให้ลุงตู่มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในการปฏิเสธ หากมีข้อเสนอมาจากฝ่ายนั้นจริง
ขอบคุณทุกท่านจากใจครับ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ เมื่อสั่งซื้อสินค้าชุมชนครับ ยอดสะสมครบ 5,000 บาท รับฟรีเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า 399 บาทจำนวน 1 ตัวครับ ยอดสะสมครบ 8,000 บาท รับฟรีเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า 439 บาทจำนวน 1 ตัวครับ ยอดสะสมครบ 10,000 บาท รับฟรีครับเสื้อยืดทิศทางไทย มูลค่า 399 บาท และเสื้อโปโลทิศทางไทย มูลค่า 439 บาท อย่างละ 1 ตัวครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม ปี 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดครับ